สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันต่อในส่วนของ Visual Suite สองจุดศูนย์ ว่าตัว Whiteboard นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เป็นพื้นที่ให้คนที่ใช้ Canva เนี่ยได้ขีดเขียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระดมความคิด วางไอเดียร่วมกัน มีกิจกรรมร่วมกันในการทำเวิร์กช็อป หรือแม้แต่เรื่องของการสร้าง flowchart นะคะ ก็เอาเป็นว่า Whiteboard เนี่ยเป็นพื้นที่ขีดเขียนที่จะมาทำอะไรก็ได้ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ส่วนวันนี้เราจะ demo ว่ามีเครื่องมืออะไรใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ ไปกันที่หน้าแรกแล้วก็ไปที่ Whiteboard ตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่เราเตรียมไว้สำหรับการ demo วันนี้นะคะ จะเป็น flowchart ซึ่งอยู่ในตัว Whiteboard เพื่อที่จะได้ให้ผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้เห็นว่ามีเครื่องมืออะไรใหม่บ้าง แล้วก็ทำงานยังไงนะคะ อันดับแรกเลยเมื่อเวลาที่เราเข้ามาที่ Whiteboard นะคะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาได้เปลี่ยนจากเมื่อก่อนที่จะเป็นเครื่องมือตัวนี้จะชื่อเครื่องมือว่า Draw นะคะ เป็น Draw ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตัว Tool นะคะ พอเราคลิกที่ Tool เนี่ย ก็จะมีหน้าต่างของ Tool ที่เป็นแถบเครื่องมือด้านซ้ายมือเนี่ยเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ถ้าเราต้องการจะปิดก็มีเครื่องหมายกากบาทด้านบนไว้ให้เราด้วยนะคะ จากนั้นเราไปดูที่ตัวแรกก็คือเป็นเรื่องของ Select สำหรับที่เราจะเลือกพื้นที่ต่างๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะโยกย้ายได้ โยกย้ายแบบนี้ ตัวต่อมาก็คือเครื่องมือ Draw ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการขีดเขียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปากกานะคะ เป็น marker เป็นไฮไลท์ ยางลบ แล้วก็อันนี้ก็คือถาดสีสำหรับทั้ง สี่ อุปกรณ์ที่สามารถเลือกได้ แล้วก็ขนาดของเส้นของปากกาของ marker ของไฮไลท์นะคะ ต่อมาก็คือเป็น shape นะคะ เวลาอย่างที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้ ถ้าหากว่ามีการสร้าง Workflow นะคะ หรือว่า Flowchart อะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือก shape ออกมาใช้งานได้ อย่างเราเลือกเป็นอ่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ก็จะมีตัวให้เรา connect dot ไปยังรูปอื่นๆได้ สมมติว่าเราเลือกลูกศรตรงนี้นะคะ ก็จะสร้างตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอัน โดยที่ connect กันเรียบร้อย จากนั้นนะคะ ในส่วนของ Line หรือเราสามารถกดคีย์ลัดด้วยตัว L นะคะ ในส่วนของ Line เนี่ย ก็จะมีลักษณะเส้นเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของล่างสุดค่ะ ตัวนี้จะเป็นเส้นเส้นแบบอิสระนะคะ เราสามารถที่จะปรับความโค้งงอของเส้นได้อย่างอิสระแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์ในการทำงานที่เราจะใช้งานในไวท์บอร์ดเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตัวต่อมาก็คือ Sticky Note ค่ะ เดิมทีเนี่ยเวลาเราใช้ Whiteboard เราจะต้องไปเรียกตัว Sticky Note เนี่ยออกมาจาก Element ตรงนี้นะคะ นี่ Sticky Note ต้องไปคลิกเลือกที่ Element แล้วก็จะได้ Sticky Note มา แต่ตอนนี้ในเครื่องมือ Tool เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เลยนะคะ ทั้งส่วนของตัว Draw ตัว Shape ตัว Line แล้วก็ Sticky Note แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือส่วนของ Text นะคะ แต่จริงๆแล้ว Text เนี่ยเราก็สามารถที่จะกดตัว T ที่คีย์บอร์ด หรือว่าคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็มันเดิมทีมันก็มีความสะดวกอยู่แล้วด้วยเช่นกัน และส่วนสุดท้ายที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตารางค่ะ เราสามารถที่จะใส่ตารางมาในไวท์บอร์ดของเราได้เลยอย่างง่ายดาย โดยที่ไม่ต้องไปเลือกที่ Element เพราะว่าถ้าเดิมทีเนี่ยเราต้องไปเรียกตัวตารางมาใช้งานเนี่ยจาก Element ซึ่งก็จะต้องคลิกเข้าไปที่ Element แล้วก็ต้อง scroll down เพื่อเลื่อนลงมาหาตัวตาราง แต่ตารางสำหรับที่มีอยู่ในเครื่องมือ Tool ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตารางรูปแบบเดียวนะคะ แบบง่ายๆที่เราสามารถเรียกออกมาใช้งานในไวท์บอร์ดได้เลยค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือการสร้าง text อยู่บนเส้น เดิมทีเวลาที่เราจะสร้าง text อยู่บนเส้นนะคะ ขออนุญาตลบตารางไปก่อน เดิมทีเวลาที่เราจะสร้างเส้นสร้าง text อยู่บนเส้นนะคะ เราจะต้องไปเรียกข้อความมาก่อน ไปเรียกข้อความมา แล้วเราก็พิมพ์นะคะ การเรียกข้อความก็คือกดที่ตัว T text นี้นะคะ หรือว่าใช้ตัวคีย์ลัดก็คือกดตัว T ที่คีย์บอร์ด แล้วเราก็พิมพ์นะคะว่าทดลอง ทดลองพิมพ์ข้อความ อันนี้เราก็จะเอาข้อความนี้ไปวางไว้บนเส้น เมื่อก่อนเราทำแบบนี้ โดยที่ใส่พื้นหลังให้ข้อความเพื่อไม่ให้เห็นเส้นตรงนี้ แต่ตอนนี้ Canva ได้อำนวยความสะดวกให้ โดยถ้าหากว่าเราต้องการจะใส่ข้อความที่เส้น สมมติว่าเราต้องการจะใส่ข้อความที่เส้นนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกที่เส้นได้เลย เราจะเห็นตัวเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดู เราจะเห็นตัวเล็กๆขึ้นมา ตรงนี้ที่เขียนว่า add text เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความใดๆก็ได้นะคะ พิมพ์ว่าข้อความทดสอบ ก็จะปรากฏขึ้นมาโดยที่เส้นก็จะหายไปบริเวณที่มีข้อความโดยที่เราไม่ต้องไปใส่พื้นหลังหรือไม่ต้องไปเอากล่องข้อความมาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะปรับขนาดของข้อความนะคะ ให้เขามีขนาดใหญ่ขึ้นได้ตามที่เราต้องการ เปลี่ยนสีของข้อความนะคะทำการปรับแต่งได้เหมือนเทคทั่วไปเลย แต่สะดวกมากขึ้นตรงที่เราไม่ต้องไปทำแบบเดิมที่จะต้องไปทำเป็นกล่องข้อความมาใส่ background ข้างหลัง อันนี้เขาก็คือตัดเส้นออกไปให้เราโดยอัตโนมัติ เวลาที่เราจะลบนะคะ ถ้าหากว่าเราคลิกที่ข้อความนะคะ แล้วเรากดลบเนี่ย เขาก็จะหายไปพร้อมกับเส้น เพราะว่าเขาถูกสร้างขึ้นมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเรา undo วิธีการลบให้เราไปดับเบิลคลิกที่ข้อความนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการ backspace เพื่อลบนะคะ หรือการลบอีกวิธีหนึ่งก็คือการเลือกข้อความทั้งหมด แล้วก็กด delete หรือ backspace ค่ะ จากนั้นก็เอาเมาส์มาคลิกในพื้นที่ว่าง เราก็จะได้เส้นที่ไม่มีข้อความเหมือนเดิมกลับมาค่ะ เมื่อเราสังเกตนะคะ เราจะเห็นทิศทางของข้อความอย่างคำว่า right and option กับ go เนี่ยค่ะ ก็จะมีทิศทางไปตามลูกศร ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะปรับทิศทางให้เราสามารถอ่านในแนวเดียวกันก็คือแนวนอนไปแบบนี้นะคะ เราสามารถปรับได้โดยคลิกที่ข้อความค่ะ แล้วก็ไปที่ตัว T แล้วก็มีขีดสองด้าน ซึ่งเป็น text direction ที่เครื่องมือยกลอยด้านบนนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ ตัวข้อความก็จะปรับเป็นแนวราบแนวเดียวกับตัวข้อความอื่นๆ เพื่อให้เราสามารถกวาดสายตาแล้วก็อ่านได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ Canva ได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ให้สามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ใช้ได้ทั้งเวอร์ชันฟรี แล้วก็เวอร์ชันโปรนะคะ รวมไปถึง Education ด้วยค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไวท์บอร์ดนี้สามารถใช้ได้เลยรวมถึงเครื่องมือใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีในการใช้ Canva ในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ